สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้ลวนอยู่ที่สนามบินลูตันนะจ๊ะลวนจะเดินทางไปเมือง เอดินบะระเอดินบะระเป็นเมืองหลวงของสกอตแลนด์นะจ๊ะทุกคน ลวนจะนั่งเครื่องสายการบินของ ที่ข้างหลังลวนนะจ๊ะ อี ซี เจ็ด นะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็อยู่ในสนามบินลูตันนะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคนเครื่องบิน เครื่องบินลำนี้ก็เป็น อี ซี เจ็ด จ้ะ
May I have your attention, please? This is a passenger announcement for passenger Ella Knight, that's Ella Knight, travelling to Belfast with EasyJet.
ลวนพาทุกคนดูทางโน้นนะจ๊ะ เครื่องบินนั้นกำลังออกจ้ะ แล้วอีกลำหนึ่งก็ เข้ามานะจ๊ะทุกคน ทางโน้นนะจ๊ะ ส่วนมากสายการบิน
EasyJet departure to Santorini, flight number two three nine three, now boarding at gate thirty.
Η πτήση της EasyJet με αριθμό πτήσης δύο τρία εννέα τρία για Σαντορίνη έχει ξεκινήσει επιβίβαση στην έξοδο τριάντα.
ลวนก็จะไม่พูดอะไรนะจ๊ะทุกคน ให้ทุกคนได้ชมนะจ๊ะ เครื่องบินลำนั้นลวนไม่แน่ใจเหมือนกันนะจ๊ะว่าเขาเพิ่งจะลงมานะจ๊ะ คิดว่าทางนู้นนะจ๊ะ อืมจ้ะทุกคน ลำนู้นกำลังขึ้นไปจ้ะทุกคน อีกลำนั้นกำลังเข้ามานะจ๊ะ ลูกคิดว่าเพิ่งลงมาไม่แน่ใจเหมือนกันจ้ะ หรือว่ากำลังจะขึ้นเนาะจ้ะเนาะ คันนั้นแหละจ้ะที่ลวนจะขึ้นไป เอดินบะระจ้ะ จ้ะทุกคนจ้ะ เครื่องลำนี้จ้ะทุกคนที่ลวนจะนั่งไป เอดินบะระจ้ะ ตอนนี้ลวนก็อยู่ในเครื่องบินเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็รอที่เครื่องบินจะ take off จ้ะ ตอนนี้เครื่องบินก็ได้บินขึ้นมาแล้วนะจ๊ะทุกคน ก็วิวข้างล่างก็มองเห็นนะจ๊ะก็สวยงามอยู่นะจ๊ะ
Please keep the seatbelt fastened while the seatbelt sign is on. We recommend that you keep your seatbelt fastened whenever you
เครื่องบินก็ได้บินขึ้นมาสูงในระดับหนึ่งแล้วนะจ๊ะ จากลอนดอนลูตันมาเมืองเอดินบะระ ประเทศสกอตแลนด์ก็ใช้ระยะเวลาประมาณชั่วโมง หนึ่งจ้ะทุกคน วิวข้างล่างนี้เป็นวิวของเมืองเอดินบะระประเทศสกอตแลนด์นะจ๊ะ เพราะว่าเครื่องบินก็ได้บินมาประมาณชั่วโมงหนึ่งได้จ้ะทุกคนจ้ะ วิวข้างล่างก็สวยงามนะจ๊ะ
We will shortly be landing. Please ensure your baggage and all personal belongings, including laptops, are safely stowed. Your tray table must be stowed.
ขอบคุณมากนะจ๊ะทุกคนที่มารับชม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย